ณ ศูนย์ปฏิบัติธรรมฉะเชิงเทรา บุปผาสวัสดี ตำบลบางพระ อำเภอเมือง จังหวัดฉะเชิงเทรา พระภิกษุสงฆ์พร้อมด้วยพุทธศาสนิกชนในจังหวัดฉะเชิงเทรา ได้เข้าร่วมโครงการปฏิบัติธรรมสุดสัปดาห์ โดยได้ร่วมใจกันสวดมนต์ทำวัตรเย็น สวดมนต์บทธัมมจักกัปปวัตตนสูตร และปฏิบัติธรรม นอกจากนี้ พระอาจารย์ยังได้บรรยายธรรม และแนะนำหลักการปฏิบัติสมาธิที่ถูกต้อง ในส่วนของผู้เข้าร่วมโครงการ ได้มีโอกาสสนทนาแลกเปลี่ยนความรู้ และประสบการณ์การปฏิบัติธรรมซึ่งกันและกัน ทำให้บรรยากาศในโครงการเต็มไปด้วยความประทับใจ สำหรับโครงการปฏิบัติธรรมสุดสัปดาห์ทางศูนย์ปฏิบัติธรรมฉะเชิงเทรา บุปผาสวัสดี ได้จัดขึ้นเป็นประจำในทุกวันเสาร์ เพื่อให้ผู้มีบุญทุกท่านที่เหน็ดเหนื่อยจากการทำงานหรือการศึกษามาตลอดทั้งสัปดาห์ ได้มีเวลาพักกายพักใจ ด้วยการมาร่วมกันสวดมนต์ นั่งสมาธิ และรับฟังพระธรรมเทศนาอันทรงคุณค่าจากพระอาจารย์ค่ะ
ขอขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมข่าวสารกับบุญ News ค่ะ ถ้าถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะติดตาม และชมคลิปข่าวสารของบุญ News ทุกช่องทาง เพื่อให้ทุกท่านสามารถอัปเดตสถานการณ์ทางพระพุทธศาสนาทั่วทุกมุมโลกไปพร้อมกับบุญ News ค่ะ